อีกเรื่องหนึ่งที่ทีมงานบอกว่าอย่าพลาด เดินผ่านประตูเข้ามาแล้วเรายังไม่ได้มองขึ้นไป
ครับ
นั่นคือ เอ่อเป็นมังกรใช่ไหมฮะ
ฮะ
มีชื่อเรียกอะไรยังไงแล้วก็ความหมายครับ
ภาพนี้กรอบภาพนี้เนี่ยนะครับเป็น ทองคำแท้
อือฮึ
นะฮะซึ่งเอามาแกะเป็นรูปมังกรเก้าตัว
ครับ อือฮึ
มังกรเก้าตัวเนี่ยเป็นลายซึ่งจักรพรรดิเฉียนหลงเนี่ยเป็นผู้คิดขึ้นมา
อือฮึ
แล้วก็จะมีอยู่ในพระราชวังกรุงปักกิ่ง
อืม
นะมีชื่อเสียงมาก
ครับ
นะครับซึ่งถือกันว่าเมื่อมังกรมารวมกันเก้าตัว ก็จะทำให้มีพลังอำนาจสูงสุดแล้วอันนี้จะมีได้ก็เฉพาะกษัตริย์เท่านั้น
อือฮึ
เหมือนอย่างเช่นกรณีที่เราเรียกเกาลูนเกาลูนฮ่องกง
อือฮึ อือฮึ
เกาลูนเนี่ยถ้าเราพูดเป็นภาษาในพื้นเมืองของเขามันก็แปลว่ามังกรเก้าตัวเหมือนกัน
อืม
ครับ จึงได้ทำให้เกาลูนฮ่องกงเป็นเมืองท่าที่มีความเจริญรุ่งเรือง
อือฮึ
ตราบเท่าทุกวันนี้ไม่ว่าจะผจญอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเศรษฐกิจเขาก็ไม่เคย
อือฮึ
ถูกกระทบอย่างแท้จริงเลยยังคงเดินหน้านะฮะเป็นเกาะเล็กนิดเดียวแต่แข็งแกร่งด้วยฮวงจุ้ยเก้ามังกร
อืม อืม
ครับทีนี้เราเอามาติดไว้ที่นี่เนี่ยก็เพื่อที่จะ
ครับ
ให้เป็นประตูเก้ามังกร
อือฮึ
ซึ่งเวลาเดินเข้าเดินออกเนี่ยผ่านความเป็นมงคลนั้นสูงสุด ครับอะไรที่ชั่วร้ายเนี่ยก็ถูกเก้ามังกรสกัดเอาไว้ นะ
อืม
เราเป็นคนธรรมดาผ่านเข้ามาได้รับพลังมังกร
ครับ
จากมังกรทั้งเก้าล้วนเป็นพญามังกรห้าเล็บ
อือฮึ
ซึ่งเป็นมังกรกษัตริย์
มังกรห้าเล็บนะฮะที่เป็นมังกรกษัตริย์
อ่ามังกรห้าเล็บคือมังกรเนี่ยมีตั้งแต่สามเล็บสี่เล็บห้าเล็บ
อือฮึ
ห้าเล็บนี่คือพญามังกร
อือฮึ
เป็นมังกรซึ่งคู่กับวรรณกษัตริย์
อือฮึ
ครับ
เขาผมเคยได้ดูสารคดีที่เขาพูดถึงเรื่องของมังกรของกษัตริย์มังกรของกษัตริย์มีแตกต่างไปจากมังกรอื่นๆคือมังกรอื่นนี่จะมีลักษณะของความดุร้ายเข้ามาเกี่ยวข้อง
ครับ
แต่มังกรกษัตริย์นี่เป็นมังกรนำโชคแล้วก็เป็นมังกรที่ขี้เล่นพอสมควร
ใช่ครับ
นะฮะก็เลยนำเอามาใช้และยิ่งเป็นพลังของเก้ามังกรด้วย
ฮะ
นะฮะก็จะอยู่ตรงนี้ เป็นภาพที่ทำเอ่อไม่ใช่เป็นภาพสิเป็น มังกรที่แกะจากทองคำ
แกะจากทองคำทองคำแท้นะบริสุทธิ์
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์